ก่อนไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TampaiReview ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเอ็มก็มาอยู่ที่ปากช่องโคราชของเรานี่เองค่ะเอ็มกำลังเดินทางนะคะพาเพื่อนๆไปทานอาหารที่ร้านอาหารย่านปากช่องตรงนี้นะคะชื่อว่าร้านอาหารที่อยู่ใกล้ๆกับของการไฟฟ้านะทุกคนเดี๋ยวตามเอ็มไปเลยนะคะว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงเพราะว่าที่นั่นนะคะจะอยู่ติดกับลำตะคองค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านอาหารเลยนะคะ เราเลี้ยวเข้าไปทางนี้เลยนะคะทุกคนชื่อครัวร้านอาหารครัวตาตีบอยู่ในโรงไฟฟ้าลำตะคลอง ตรงเข้าไปเลย
ก็ ไปกล่องอย่างว่า
การไฟฟ้า
ต้องขอแลกบัตรอะไรไหม
ไม่ต้อง
ไปได้เลย
เลี้ยวขวา
นี่ต้องแลกบัตรอะไรไหมครับ ครับผมขอบคุณครับ
เลี้ยว เลี้ยวขวา อืม
ครัวตาตีบนะคะ ร้านอาหารเราจะขับขึ้นไปเรื่อยๆบรรยากาศดีมากเลยนะมันอยู่ติดเขื่อนลำตะคลอง
บอกว่ามันจะมีทางเข้าที่มันไม่ใช่ทางเข้า
เข้ามากับการไฟฟ้า เข้ามาในโรงไฟฟ้าเลยหรือเปล่า อาคารโรงไฟฟ้าลำตะคองใช่ค่ะ
พี่ว่ามันจะมีทางลงไปนะพี่ ลงเมื่อกี้หรือเปล่า ไปวนไปวนแล้วลง
วันนี้ไม่ได้กินข้าวนะคะทุกคนเพราะว่ามาผิดทาง ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาใน
การไฟฟ้า
อะไรนะ การไฟฟ้า โรงไฟฟ้าลำตะคองนะคะจะไปทานอาหารที่ร้านอาหารสวัสดิการการไฟฟ้าครัวตาตีบค่ะ บรรยากาศสวยมากเลยอ่ะในนี้เราขับรถเข้ามาได้เลยนะคะไม่ต้องแลกบัตร
ลงไปเลยพี่วะ
ร้านอาหาร มีป้ายบอกหรือเปล่าไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
เดี๋ยวเราจะขับตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะ
เดี๋ยวนะ
ร้านอาหารครัวตาตีบ นี่ดูบรรยากาศข้างๆ
ใช่หรือเปล่า ที่
ใน Google Map มันบอกให้ตรงนะ
มันตันแล้วนะ
ใช่มันจะผ่านอุโมงค์อะไรไม่รู้ก็ต้อง
ใช่ใช่ผ่านอุโมงค์ไฟฟ้า
มันจะผ่านอุโมงค์ไฟฟ้าอุโมงค์เก่าอะ
อุโมงค์เก่า นี่ไงแวะถามเขาได้ไหมตรง
ไปนี่
ไงมี
นี่หรือเปล่านี่ค่ะเนี่ยหรือเปล่าลงไปเนี่ย
ป้ายไงป้ายมันบอกไหม เออนี่ลงไปนี่หรือเปล่า
นี่ไงร้านอาหารสวัสดิการการไฟฟ้าตรงไปค่ะไปทางนี้ไปทางนี้
ตรงไป นี่ไงอุโมงค์ไฟฟ้าเก่าเนี่ย โรงงานโรงไฟ่ฟ้า
นี ตรงนี้เป็น โรงไฟฟ้าถ้ำตะเอ้ยไม่ใช่ค่ะถ้ำตรงนี้เป็นโรงไฟฟ้าลำตะคลองชน
ลำตะคอง
อ่านไม่ออก ตรงนี้เป็นโรงไฟฟ้าลำตะคองนี่ไปถ่ายรูปกันไหม
กินข้าวก่อน
เดี๋ยวเราต้องกลับมาทางนี้เหรอ
ใช่แล้ว
ลุงบอกกินข้าวก่อน
โอ้แสงพระอาทิตย์นี่มันช่าง โอ้โห
ขับเข้ามาเรื่อยๆเลยค่ะนี่ถึงแล้ว
นี่หรือเปล่าอันนี้คุณสายชน
คุณชายชน ไปอีกนี่ไงครัวโดยครัวตาตีบถูกถึงแล้วเลยทางเข้านะคะห้ามเลี้ยวด้วยค่ะ ร้านอาหารเรือนชายน้ำและครัวตาตีบก็คืออันนี้แหละอันเดียวกัน
ข้ามเดียวแสดงว่าเราต้องไปจอด ตรงนู้น
เมื่อกี้มันเป็นทางเข้าแต่ว่าเราเลยมาแล้ว เรากลับรถอีกรอบนึงนะคะ
ชอบขับรถ
ไม่ได้กินข้าว
ก็ชมบรรยากาศรอบๆไปก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าเราเลยทางเข้า
ไม่ได้มาบ่อยๆ
โอ้บรรยากาศตอนนี้บ่าย 3:30 พระอาทิตย์ก็ ยิ้มแฉ่ง มากๆเลย อุ้ยแต่ว่าสวยมากเลยเนาะเขื่อนลำตะคอง
ดูเห็นถนนนะแบบนี้ออกมา
มีศาลเจ้าพ่อขุนตาลด้วยอยู่ข้างบนเนี่ยต้องขึ้นไปข้างบนนั้นเลย นี่จอดรถ
นี่จอดฝั่งไหนฝั่งนี้ก็ได้มันล่ม
ตรงนั้นไหม
ไม่ว่างอยู่เออ
ตรงนั้นมีที่ว่างไหม
ข้างรถดำ ดำสามคัน
โรงไฟฟ้าลำตะคลอง
ดำอยู่สามคัน
เนี่ยตรงเนี้ยอ๋อฝั่งเนี้ย มันไม่ร้อนมาก เป็นร้านอาหาร วิว แบบนี้เลยเดี๋ยวจอดรถแล้วเข้าไปดูด้านในกันค่ะ บรรยากาศร้านนะคะ อยู่ติดเขื่อนลำตะคองแบบนี้เลย สวยนะ ถ้ามาตอนเย็นน่ะกำลังดีเลยนะ บรรยากาศ แต่ว่าถ้าเรามาช่วงเวลาช่วงกลางวันก็จะร้อนหน่อยนะคะ เป็นถนนขั้นกลางตรงนี้นะทุกคน ขับรถเข้ามาในโครงการไฟฟ้าเลยนะคะ ริมฝั่งถนนตรงนู้นก็จะเป็นเขื่อนลำตะคอง นี่ค่ะ แล้วร้านเขาก็จะอยู่ตรงนี้เลย อันนี้เป็นร้าน ที่อยู่ในโครงการการไฟฟ้านะคะ แล้วก็มองเห็นวิวอันนี้ด้วยนะ ที่เป็นกังหันลมเขายายเที่ยงค่ะ นี่ ข้างบน เป็นกังหันลมเขายายเที่ยง บรรยากาศรอบๆร้านก็จะเป็นธรรมชาติแบบนี้นะคะ รสชาติอาหารอร่อยค่ะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย ทุกคนที่ร้านอาหารตรงนี้นะคะ ก็จะมีศาลเจ้าพ่อขุนตาลนะคะ ให้เราขึ้นไปขอพรกันด้วยค่ะ ก็ออกมาจากร้านอาหารก็อยู่ติดกันเลยนะคะ แล้วก็ขับรถขึ้นไปแบบนี้เลย ทางค่อนข้างจะเป็นสูงชันแต่ว่าขับง่ายอยู่นะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศทางเข้าไปที่ศาลเจ้าพ่อขุนตาลค่ะ ถึงแล้ว ขับขึ้นมานิดเดียวค่ะ ประมาณ150 เมตร สามารถเดินขึ้นมาได้นะคะ
มีแค่นี้ หรือว่าไปอีกอ่ะ มีแค่นี้
อ๋อ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจอดขอพรกันก่อน ขึ้นมาประมาณ150 เมตรนะคะทุกคน ศาลเจ้าพ่อขุนด่านก็จะอยู่บนนี้ ขึ้นมานิดเดียวสามารถเดินขึ้นมาได้เลยค่ะ มีศาลเจ้าแม่สามนาง ตรงนี้เป็นศาลเจ้าแม่สามนางไงบุ๊
นี่ไงฝั่งนี้ไงเจ้าพ่อขุนตาล
อ๋อตรงนี้เป็นศาลเจ้าพ่อขุนตาล มีสองศาลให้เรามาขอพรนะคะทุกคนโอ้แต่ว่าบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ล้อมไปด้วยต้นไม้ ฝั่งนู้นก็เป็นเขื่อน ทุกคนร้านอาหารนะคะ ก็ตั้งอยู่ในโครงการการไฟฟ้าลำตะคลองค่ะ ร้านอาหารก็นี่เลย ทุกคนเข้ามา ในโรงไฟฟ้าแล้วก็ขับตรงมาเรื่อยๆนะคะ เป็นร้านอาหารเรือนชายน้ำโดยครัวตาตีบค่ะ บรรยากาศข้างๆรอบๆก็จะเป็นแม่น้ำเขื่อนลำตะคลองนะคะ แล้วก็ตอนที่เราทานอาหารอะไรเสร็จสามารถเข้าไปไหว้ขอพรศาลเจ้าพ่อขุนด่านด้านบนได้เลยนะคะ สามารถขับรถขึ้นไปได้หรือว่าเดินขึ้นไปได้นะคะศาลตั้งอยู่ประมาณ 150 เมตรนะคะ จากข้างล่างขึ้นไป นี่ศาลก็จะอยู่บนนู้น เดี๋ยวเราออกจากทานอาหารตรงนี้เสร็จนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆไปแวะไหว้พระขอพรหลวงพ่อโตที่วัดสรพงษ์กันค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะมีหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเลยค่ะ เดี๋ยวตามเอ็มไปดูกันเลยนะคะ ว่าบรรยากาศด้านในวัดจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงวัดสรพงษ์เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวขับเข้าไปในวัดแล้วไปจอดรถนะคะ ซึ่งที่นี่ลานจอดรถจะอยู่ด้านในค่ะ เดี๋ยวยังไปจอดรถแล้วจะพาเพื่อนๆนะคะ เข้าไปไหว้พระขอพรหลวงพ่อโตนะคะแล้วก็จะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศด้านในวัดกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนเอ็มก็พาทุกคนนะคะมาอยู่ที่วัดสรพงษ์หรือว่าเป็นวัดหลวงพ่อโตที่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ เดี๋ยวเราจะ ขึ้นไป นมัสการหลวงปู่โตกันค่ะ นี่เป็นทางขึ้น เราจะต้องเดินเข้าไปด้านหลังนะคะ แล้วก็ให้เดินไปตามลูกศรเลยค่ะ เราต้องเดินตาม นี่ค่ะ ลูกศร หลวงปู่โตไปทางนี้ โหสวยมากเลย บรรยากาศสวยมาก พื้นที่กว้างมากเลยเนาะในวัด เปิดทำการ 6 โมงแล้วก็ปิดตอน 17 นาฬิกานะ
ขอพรกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆภายในวัดกันค่ะ ภายในวัดนะคะยังมีร้านกาแฟให้เรามานั่งทานพร้อมกับชมบรรยากาศริมแม่น้ำแบบนี้กันด้วยนะคะ ออกจากวัดสรพงษ์เอ็มจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวต่อกันอีกหนึ่งที่ค่ะ เป็นเขายายเที่ยงนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆมาเป็นช่วงเวลาบ่ายนะคะ บรรยากาศจะดีมากๆเลย เดี๋ยวเราจะไปปั่นจักรยานชมวิวเขายายเที่ยงกันค่ะ ตรงนี้ก็เป็นเส้นทางที่ขับขึ้นไปบนเขายายเที่ยงค่ะ ระหว่างสองข้างทางก็ธรรมชาติสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะขับขึ้นกันไปเรื่อยๆแล้วไปเจอกันอีกทีบนเขายายเที่ยงเลยนะคะ
ตอนนี้นะทุกคนเราก็มาอยู่กันที่เขายายเที่ยงค่ะ ตรงลานจอดรถข้างบนนะคะ แล้วก็เดินลงมาข้างล่างตรงนี้
พอเราเดินลงมาเรื่อยๆนะทุกคนเราก็เห็นว่าด้านล่างนะคะ ก็มีลานจอดรถด้วย แล้วก็ด้านบนก็จะมีลานจอดรถด้วยสรุปว่าเขายายเที่ยงนะคะ สามารถจอดรถได้2ที่ค่ะ ก็คือขับมาตรงสันเขื่อนเลย แล้วก็ขึ้นไปจอดด้านบนค่ะ ตรงนี้นะคะจะอยู่ใกล้กับร้านขายของแล้วก็ที่เช่ามอเตอร์เช่าจักรยานค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่เต็นท์เช่าจักรยานแล้วก็ไปเอาจักรยานปั่นเที่ยวเขายายเที่ยงกันค่ะ
เรียนเชิญนะครับจุดนี้จุดงานประชาสัมพันธ์นะครับ สถานที่ท่องเที่ยวแหล่งที่สอง นะครับคือผายายเที่ยงนะครับ เรามีรถสองแถวนำท่านไปนะครับ ไปเที่ยวชมผายายเที่ยงกันนะครับ เรามีรถสองแถวนำท่านไปค่าบริการไปกับคนละ30
ปั่นคู่ดีกว่า
บาท นะครับสนอกสนใจนะครับมาติดต่อสอบถามซื้อบัตรจองตั๋วที่
ตอนนี้นะคะเอ็มก็ได้จักรยานมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ปั่นเดี่ยวก็จะ 40 บาท ถ้าเป็นจักรยานปั่นคู่ก็คันละ 80 บาทค่ะทุกคน เดี๋ยวเราปั่นไปชมบรรยากาศรอบๆเขายายเที่ยงกันเลยค่ะ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Now the morning
พอเราปั่น มาเรื่อยๆนะคะ
is the afternoon.
เราก็จะมาเจอจุดที่
We lay awake in bed.
แวะไหว้พระขอพรกันด้วยค่ะ จากนั้นนะคะเอ็มก็มาแค่จุดนี้แล้วก็กลับเลยค่ะ เพราะว่ามันเหนื่อยมากๆเลยทุกคน แดดค่อนข้างจะร้อนนะคะ ระหว่างเราเอาจักรยานมาคืนนะคะ สองข้างทางตรงนี้ก็จะมีร้านขายของให้เราทานเยอะมากๆเลยค่ะ มีทั้งเครื่องดื่มน้ำปั่นผลไม้ต่างๆนะคะ สามารถแวะทานกันได้นะคะสำหรับวันนี้เอ็มก็ทิ้งท้ายไว้กับภาพบรรยากาศสวยๆ ที่เขายายเที่ยงนะคะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TampaiReview ด้วยค่ะ บ๊ายบาย
As the afternoon, we lay awake in bed. The glass so loud as the hour.